ครับสวัสดีครับสวัสดีเอ่อ ทุกคนนะครับที่เข้ามาเอ่อรับชมรับฟังนะครับเด้อ มื้อนี้เอ่อก็มาปลูกข่าเด้อครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็เอ่อก้นปลูกหลุมไปแล้วก้นหลุมปลูกไปแล้วครับได้เอ่อได้อยู่สิบหลุมนะครับได้ข่าแดงมานะครับไปเอาข่าแดงอยู่สวน เอ่อของแม่ผมมาเด้อ <coughs> อยู่สวนเราก็ข่าแดงมันหลายนะครับผมก็เลยเอามาขยาย มาขยายอยู่หน้านะครับ เอ่อ ปลูกได้อยู่ประมาณสิบหลุมนะครับอันนี้เป็นข่าแดง อ่าส่วนจำนวนปลูกนั่นตามแล้วแต่อัน แล้วแต่คนสิอยากปลูกนะครับอยากอยากให้มันใหญ่ไว้กอใหญ่ไว้ก็ปลูกหลายๆนะครับใส่ใส่หลายๆหัวจักหน่อยถ้าให้มันบ่ฟ้าวเอออยากได้หลายหลุมแน่ก็ ให้ปลูกเอ่อ จักสามหัวสี่หัวห้าหัวนะครับประมาณนี้เนาะสี่ต้นห้าต้นเนาะประมาณนี้เนาะครับอ่าส่วนวิธีปลูกนะครับเด้อ เอ่อนี่ก็ขุดหลุมพอประมาณนะครับขุดหลุมพอประมาณแล้วก็เอาอัน ข่าลง ข่าลงถมดินปกติเลยครับ เอ่อบ่มีหยังมากมายเอาข่าลงแล้วก็ถมดินปกติบ่มีหยัง บ่มีหยังไรไผมีขี้งัวใส่ก็เอามาใส่เด้อครับเด้อ สิห้องห้องก้นก้อนก็ได้หรือบ่ห้องก็ได้แล้วแต่ นะครับเด้อไผมีครับไผมีขี้งัวมีหยัง เอ่อปลูกข่า ครับปลูกง่ายๆครับปลูกบ่ยากครับผมขยายผมก็ขยายตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบหลุมละสี่สิบ ประมาณสี่สิบกว่าหลุมนะครับตอนนี้สี่สิบห้าสิบหลุมละประมาณนี้รวมอันนี้นะก็จะเป็นหกสิบเจ็ดสิบหลุมละ ประมาณอยู่ในมื้อนี้ก็ได้ประมาณสิบหลุมนะครับเนาะ ขยายขยายออกเรื่อยๆเนาะตอนแรกมันก็มีอยู่เอ่อหกหกกอนะครับหกคาหกกอผมก็เอามาขยายเรื่อยๆขยายอยู่ด้านบนเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งนะครับเด้อ อันนะอันนี้ก็เป็นสิบหลุมปลูกอยู่เอ่อ ระหว่าง เอ่อ กกบักพร้าวนะครับมันมีบักพร้าวน้ำหอมอยู่นะครับมันมีบักพร้าวน้ำหอมอยู่กับผมก็ปลูกอยู่ระหว่างกกบักพร้าว เอ่อ เป็นบักพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะครับเนาะ นะครับปลูกอยู่ระหว่างเอ่อกกบักพร้าว เอ่อ สิพยายามปลูกให้มันเอ่อ ให้มันได้เกือบเกือบเลยครับเกือบเกือบทุกตารางเมตรนะครับเด้อสิพยายามสิให้มันมีต้นไม้มี อหยังหลายๆแนวพยายามปลูกไปเรื่อยๆนะครับปลูกแล้วก็เอ่อรดน้ำนะครับรดน้ำปกติธรรมดา นะครับรดน้ำ พอรดน้ำเอ่อรดน้ำเสร็จแล้วไปมี ขี้งัวนะครับอยากห้องก้นก็ได้หรือว่าอยากใส่ด้านบนก็ได้นะครับสามารถใส่ได้เลย <laughs> พอดีขี้งัวของผมมันเอ่อ มันหมดนะครับเดี๋ยวสิได้ไปเอามาอีกอยู่เดี๋ยวสิไปหาเอามาอีกอยู่ครับ อยู่นี่ก็ได้ประมาณเอ่อ สิบหลุมนะครับ ปลูกได้ประมาณสิบหลุมมื้อนี้ สิบหลุมบรรยากาศตอนเช้านะครับอยู่ข้างเอ่อข้างสา นะครับข้างสาสาก็ กว้าง อ่ายี่สิบคูณสามสิบครับประมาณนี้ลึกประมาณสามเมตรสามเมตรน้อยๆนะครับเนาะ ตามเก็บน้ำตอนนี้ก็เกือบเอ่อ อีกประมาณ ยี่สิบสามสิบเซนนี่แหละครับสีไอ้ล้นสีฮอตเบิร์มนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณสองเมตรกว่า หรือสามเมตรแล้วล่ะประมาณน้ำ พยายามเก็บน้ำให้ใส่ไอ้ ให้มันได้หมดปีนะครับเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งคาปลูกข่า ครับ อันนี้เป็นข่าแดงนะครับ เป็นข่าแดงปลูกข่า ปลูกข่าแดง นี่ครับ <coughs> อันนี้มันสิเมดครับก็เลยปลูกอ่ะ หน่อยหน่อยก็เป็นกอสุดท้ายก็เลยแบ่งมากก็เลยเอาเอาซ้ำนี่เอาทั้งทั้งทั้งล่างมันเป็นหัวแก่ๆนะครับหัวใหญ่ๆทั้งล่าง ก็เลยปลูกปลูกไปซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวพายางเบิ่ง นี่นะครับ ปลูกข่าใส่ ทั้งสี่กองสี่สี่สี่ใหญ่ไว้ครับสี่ใหญ่ไว้หัวกองมันไหล อ่าปลูกก็ ปลูก บางที่ก็ปลูกบางคนปลูกก็ปลูกตัดตัดแตะหัวปลูกก็ได้นะครับเด้อ ตัดแตะเอาแตะหัวมันมาปลูกมันก็ขึ้นขึ้นอยู่ห้างที่มันก็ขึ้นอยู่ห้องผม ผมก็เคยตัดมาปลูกอยู่มันก็ขึ้นขึ้นด้วยกันอยู่ครับแต่ไอ้ คนเลย แม่แม่ผมเราก็บ่มักเนาะ แม่เราก็บ่มักเราก็แบบมันบ่มีใบเพิ่นว่ามันบ่มีใบใบสังกอแสงก็จงใบมันไว้แน่ครับปลูกกับปลูกให้มันถือใจเพิ่นนำเนาะหน้าเพิ่นนำหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะ มาอยู่นำเพิ่น มาอยู่นำแม่นะครับเนาะ ก็เลยปลูกปลูกให้มันถือใจผู้เฒ่านำเพิ่นว่า วิธีปลูกส่งขัดใจแม่ครับหลายๆหลายๆอันอยู่ทั้ง ข้างคาก็สิมีเป็นตะไคร่เด้อครับเด้อ ตะไคร่ตะไคร่นี่ก็ปลูกไปเป็นแถวนะครับ นะครับ ตะไคร่ปลูกไปเป็นแถว นะครับ ตะไคร่ แถวเงาเลยครับแถวเงาคู่กับคาไป นั่นแหละครับ อ่า อยู่ประมาณนี้ปลูกคู่ระหว่างอ่า บักพร้าวนะครับถ้าบักพร้าวใหญ่เขาก็ปลูกหาแนวปลูกไปเรื่อยๆสิพยายามหาแนวปลูกไป มีสายดำๆก็เป็นสายพีอีครับ เอ่อน้ำ หดน้ำเวลาปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำหดปั๊มน้ำก็อยู่เอ่อ อยู่นี้นะครับตอนแรกผมก็ลากขึ้นลากลงนะครับเนาะ ลากขึ้นลากลง ลากขึ้นลากลากปั๊มขึ้นลากลงลากขึ้นลากลงอยู่นี่เนี่ยครับอ่ามันกับเมื่อยเหรอเฮ็ดให้ปั๊มมันนั่นน้ำนะครับ ที่นี่ก็เลยเอ่อเปลี่ยน เปลี่ยนว่าเอ่อเอาปั๊มมาติดเลยดีกว่าก็เลยซื้อซื้อเอ่อ ไม้กระบะนะครับมาเฮ็ดมาเฮ็ดมามาเฮ็ดขอกเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นมันเนาะ เดี๋ยวสิรีวิวอีกทีนึงครับเป็นเถียงนาหน่อยครับแต่ของท่านได้เสร็จหรอกครับ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ ปลูกไอเห็ดให้มันเสร็จซ้ำนี่พอว่างปั๊มแล้วก็พอได้อยู่นะครับเนาะ นี่ครับปลูกข่า ข่าผมปลูกปลูกว่าหลายครับเดี๋ยวหดน้ำเอ่อพยายามหดน้ำซุมือนะครับเด้อช่วงแรกๆจากอาทิตย์สองอาทิตย์ หดน้ำจากเอ่อเช้าจากมือละรอบนะครับเนาะ มือละรอบอันนี้เป็นหลุมอีกหลุมหนึ่งวันนี้สี่หาหัว นะครับสี่หาต้นนะครับเนาะ อันนี้เป็นบักพร้าวน้ำหอมครับตอนแรกก็สิตายนะครับเนาะ เลยตอนนี้อันนั้นแล้วย้อนแมงลงครับเอ่อ เอียงล่ะด้วงด้วงมะพร้าวลงผมก็เอาแนวมาสีด เอ่อเป็นน้ำมักนะครับเป็นน้ำมักเอ่อพวกสะเดาพวกสะเดายาสูบเหล้าขาวนะครับเอามาหมัก เอามาหมักร่วมกันผมก็สีด สีดไปเลย การแมงครับ สีดใส่เจ้าใส่อันยอดมันเลยครับให้มันไหลลงในน้ำโคลนพุ่น สีดสีดซุมือซุมือซุมือเอานะครับ นะครับ ปลูกข่าอันนี้ภาพเบิ้งข่านะครับเด้อ เดี๋ยว สิพายางขึ้นไปเบิ้งข้างบนนะครับเด้อ เดี๋ยวผมย่างขึ้นไปเบิ้งข้างบน ครับอันนี้ก็เป็นกอข่าทางด้านบนนะครับเด้อ เอ่อเนี่ยครับจะเป็นแถวยาวไปเดี๋ยวพายางเบิ้ง อันนี้เป็นกอข่าที่ผมปลูกไว้แล้วประมาณเอ่อ เดือนสองเดือนนี่แหละครับประมาณนี้ประมาณนี้เป็นข่าแดงคือกันครับ อ่านี่มันก็เริ่มเอ่อ แตกหน่อออกมานะครับแตกหน่อออกมา เป็นดินที่ปลูกของผมพื้นที่ผมเป็นมันจะเป็นดินเหนียวดินเหนียวทั้งหมดเลยครับเด้อ ดินเหนียวแข็งเลยล่ะครับนานาแรกนี่แข็งเลยต้องต้องหดน้ำเอา เนาะครับเนาะ เอ่อ อยู่ประมาณนี้ครับปลูกข่าข่าแถวนี้อยู่ประมาณสามสิบสามสิบกอนะครับ ไต อันนี้ที่ไตที่ปลูกไตนะครับเนาะ ที่มันไต นี่สามสิบกอตายอยู่ประมาณสองสามหลุมนี่แหละครับสามสองสามหลุม อันนี้ปลูกหน่อยครับปลูกแล้วก็ เอ่อ ผมตัด ผมตัดมันเอ่อมันต่ำไหมครับผมตัดการมันต่ำนะปลูก ตัดการต่ำแล้วก็ว่าที่นี่มัน มันถ้าบ่หดน้ำไว้มันแท่งนอซ่าน้ำถึงมันถึงมันหน่อย เอ่อหลุมหนึ่งอยู่ประมาณสองกิ่งสามกิ่งนะครับตัวผมที่ผมปลูก สองการหนึ่งสามการมันก็เลยเอ่อส่งสาสะจากหน่อยอันนี้มันแตก แตกนอกขึ้นมาเนาะครับเนาะอันนี้ ที่ปลูกข่าอันนี้เป็นข่าไป อันนี้ครับมันก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับเนาะนี่ครับ มันก็เริ่มแตกนอกขึ้นมาปลูกข่า อยู่แถวนี้มีสามสิบหลุมครับประมาณสามสิบหลุม สามสิบหลุม นะครับ นี่มีประมาณสามสิบหลุม เอ่อ เนี่ยครับมันก็มีคนที่มันที่มันแตกออกมาผมก็ใส่ขี้งัวนะครับ อ่าก้นก้นก้นรอบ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 แล้วก็เอาขี้งัวใส่นะครับ เนาะด้านบนนี่ ขี้งัวใส่ มันก็สิมีอันนั้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็สิแตกขึ้นมาเรื่อยๆนี่ซุ้มข้างบนนี่สีงามจักหน่อยนะครับ นะครับซุ้มข้างบนนี่สีงามจักหน่อย อยู่ประมาณนี้ครับปลูกข่าแดงว่ามีอย่างไรนี่ก็ใส่ขี้งัว นะครับเนาะ อ่าครับ ขี้งัว ปลูกข่า อ่าตอนปลูกก็ ใส่ก็ได้บ่ใส่ครับส่วนตัวของผมอ่ะก็ห้างเทียกห้องห้อง ห้องห้องน้ำเลยครับเด้อห้างเทียกก็บ่ได้ห้องเด้อ แล้วชุดนี้นะ ปลูกชุดนี้นะผมนี่ดอกออกแล้ว มีแมงมากินน้ำ มากินดอกนะครับ มีแมงมากินดอกค่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าอยู่นี่มีสามสิบหลุมอยู่นี่มีอีกเอ่อ เอ่ออันนี้เป็นแหนแดงนะครับเนาะ อันนี้อีกอ่ายี่สิบหลุมประมาณนี้ครับนี่ยี่สิบหลุมอันนี้ส่งปลูก ปลูกนาจังน้อยครับปลูกนาเราก็มันก็เอ่อแท่งขึ้นนะครับเนาะ นี่ครับเนาะมันก็แท่งขึ้น มันก็แท่งขึ้นมา เนาะ ก็คอยปลูกไปเรื่อยๆครับอยู่นี่มียี่สามสิบสามสิบบวก เป็นห้าสิบหกสิบหลุมละค่าผม อยู่ประมาณหกสิบหลุมนะครับเนาะ มันก็สิค่อยๆแท่งออกมาเลยครับเด้อเฮาก็หดน้ำหดน้ำช่วงหน้าฝนนี่ก็ หดแน่บ่หดแน่ครับหดแน่ถ้าฝนมันห่างๆนะเฮาก็เฮาก็หด เฮาก็หดมันนะครับเนาะ พอฝนห่างๆเนี่ยอืม อันนี้เป็นคลิปอ่าปลูกข่านะครับ หรือแนะนำข่า นะครับเด้ออ่าผู้ใดก็ ที่เขามา ขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณคนที่เขามารับชม รับฟังนะครับเด้อ เขา